ครั้งโบราณนานมาแล้ว ไทยกล้า แคล้วพองไพร มลาย สูญ ศิลปะของ ไทยนั้นไพบูลย์ เจอจำลูนแจ่มจ้า สา ละพัน วิชา กระบี่กระบอง คลองไม้ศอก ดาบเงา หอกจัดเจนเก่ง ขยัน ต่างฝึก เรื่อง นานวัน ปัจจุบันยังคงอยู่ ภูฟ้า ดิน ทั้งหมด ตามระเบียบ หมดแถว ต้อง ทำความเคารพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นบรรพบุรุษอันยิ่งใหญ่ ของประเทศชาติของประเทศไทยที่เรามีผืนแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะบรรพบุรุษของเรานะครับซึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะครับตรงหน้า วันทยา ขอเดชะ ดวงวิญญาณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะอยู่ณที่ใดก็ตามขณะนี้ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าลูกหลานทั้งหลายได้สืบทอดเจตนารมณ์ศิลปะวุฒไทยโบราณมาถวายแก่ท่านในวันนี้ขอให้ท่านจงมารับรู้ และรับชมรับฟังการแสดงของบรรดาลูกหลานทั้งหลายในวันนี้ ให้ทุกคนปลอดภัยพ้นอันตรายพ้นภัยพิบัติพิบัติในการแสดงในวันนี้ด้วยเถิด เรียกเอา สักเท้าสู่ท่านั่งทำ เปิดเพลงที่หนึ่งครับ ครับเมื่อกี้ ลูกศิษย์มากระซิบนะฮะว่ามวยคาดเชือกนี่ โหเพิ่งออกมาจากหัวหมากคงจะทำไม่ทันแน่ นะครับ เปิดเพลงที่หนึ่งนะครับ นกเออนกเกตวายให้เทเวศทุกทิศ สา กิจพระพุทธพระธรรม ลำ โลกา อีกบิดอน อันดา วา จาร จะได้รำอาวุธยุทธชัย ให้ ปรากฏ ไกลทั่วภัย สารเกียรติประวัติฝากไว้ในตำนาน ให้ลูกหลาน อำลึกนึกพระคุณ แต่โบราณนานมาไทยกล้าแกร่ง หัน แห่งเพลงอาวุธสุดเปรียบ ได้ อายุทยาตกอับย่อยยับไป เหตุวิสัยคนไทย ไร้เพีย เมื่อเพราะแต่ความสามัคคี ธานีลง ประเทศจมแต่ไทยไม่ไร้ ชื่อ วิชาการดาบไทยไทยฝึกปลือ เรายึดถือเกิดก่อ ต่อกัน มา ที่ท่านได้ชมการไล่รำเมื่อกี้นี้ครับก็เป็นการไล่รำ ขึ้นพรมนะครับดาบสองมือนะครับ พรมสี่ทิศนะครับอันนี้จะอธิบายให้ท่านฟังนะฮะตอนนี้จะไม่ขอเสียทางแล้วท่านจะได้รู้ว่าทำไมเราจะต้องขึ้นพรมสี่ทิศนะครับเพราะว่าเราบรรดาครูบาอาจารย์เราทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้นะครับเราลำนะครับ ทั้งสี่ทิศเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการถวาย ครูบาอาจารย์นะครับซึ่งอยู่ทั้งสี่ทิศนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเราจะรำถวายครูบาอาจารย์อย่างเดียวเราก็ดูนะครับดูสถานที่นะครับดูลำเนาที่เราร่ายรำอยู่นั้นนะครับข้างหน้ามีหลุมไหมมีบ่อไหมมีตอไหมนะครับมีคลองไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราต่อสู้เราจะได้ไม่ต้องเพลี่ยงพล้ำไปตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการไล่รำนี่มีหลายแบบหลายอย่างนะครับซึ่งเราจะต้องสำรวจ พื้นที่นะครับที่ เมื่อตอนที่เราแสดงปุ๊บเนี่ย สมมติว่าตอนนี้เราดูอยู่ท่านผู้ชมอยู่ตรงนั้นเนี่ย ปลอดภัยไหมอยู่ตรงนี้ปลอดภัยไหมอะไรไหมเนี่ยเราก็จะดูระหว่างที่เราไล่ลำนะครับ สำหรับการไล่ลำที่ผ่านมาสองท่านะครับท่าแรกโน้มคอสีดาท่าที่สองก็คือสองกล้องหลังจากนั้นเมื่อหมดหัวสนามครับก็ทำการกลับหัวสนามนะครับไปยังทางทิศตะวันออกหลังจากนั้นก็ร่ายรำต่อในท่าขนานสอดสร้อยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่คือท่าขนานสอดสร้อยนะครับ นะครับเมื่อไล่รำขนานสอดสร้อยเสร็จนะครับก็เป็นท่าเสือทำลายห้างช้างทลายโรงนะครับ ทั้งหมดแถว